เราต้องมาเนสเปรสโซ่
ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่งาน Nespresso ค่ะ Taste the Summer Memories ค่ะ อย่างที่เห็นว่าทุกอย่างจะเป็นแบบสีสันสดใสก็คือเหมาะกับ
เออ
summer แล้วก็มาพร้อมแคปซูลแล้วก็ตัวเครื่องชงสีใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายแล้วเนาะอยากกินอะไรก็แบบใส่แค่แคปซูลเข้าไปใช่ไหม
ใช่ง่ายมากๆ แล้วก็สามารถเลือกแบบปริมาณของน้ำที่เราชอบด้วยอย่างคิมชอบกินแบบน้ำแบบเยอะๆอะไรเงี้ยสองร้อยสามสิบแก้วใหญ่ๆตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกได้อะค่ะว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำได้ทั้งแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นอย่างช่วง
โอ้ เออ
summer ตอนเนี้ยก็จะแบบเป็น feel แบบ iced coffee วันนี้เขาก็จะมีเมนูพิเศษก็คือตัว Golden เอ่อ Summer ใช่
Golden Summer Mock Mocktail
Mocktail ใช่ซึ่งแบบ อร่อยมากๆก็หอม
กรี๊ดเลยไหมเมื่อกี้
กรี๊ดเลยใช
ได้ชิม ได้ชิมไป่แล้วอ่ะ
ชิมแล้วคิมอะเป็นคนที่ชอบ
เออ
รสวานิลาอยู่แล้วแล้วก็รสใหม่เนี้ยก็คือ Sunny Almond Vanilla เป็นทุกอย่างที่ชอบอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบกรี๊ดเลย
เออ เออ
หอมมาก
เรียกว่ามันตอบโจทย์กับแบบความเร่งรีบในยุคปัจจุบันด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแบบ ประมาณสองนาทีเสร็จอะ
ได้กินเลย
ได้กินเลย
<laughs>
ไม่ต้องไปรอให้มันหยดเหมือนแบบ
ไม่ต้องแล้วก็เป็นกาแฟสดแล้วก็
อืม
เออ
อร่อยแล้วก็มีแคปซูลให้เลือกแบบมากมายเลยค่ะคือชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามสบายเลยคือสะดวกมากๆแล้วก็คือชอบที่แบบมีความรีไซเคิลด้วยตอนนี้คือคือถ้าคิมทานเสร็จแล้วคิมก็จะเก็บใส่ถุงดำแล้วก็เอามาส่งให้กับที่ช็อปค่ะ
อ่า
ก็เป็นเอาไปรีไซเคิลได้
อ่ะให้ยิ้มฝากกันครับกับคนที่สนใจ
ค่ะก็สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะอันนี้ก็แนะนำเลยค่ะสำหรับ Nespresso ง่ายสะดวกแล้วก็เข้ามาดูได้นะคะเป็นรสชาติใหม่อยากให้ทุกคนลองกันจริงๆเพราะว่าหอมอร่อยแล้วก็เหมาะกับ summer นี้มากๆค่ะ
มาเรื่องตัวเองบ้างเอาบ้านก่อนเนาะ
เอาบ้านก่อน
เออ
บ้านเขาว่าเขาลือกันว่าร้อย
บ้าน
ร้อยล้าน
ล้านนะ
เกินเกินใช่ไหม
<laughs> มัน
ไม่
มันเกินจริงหรือเปล่า
ไม่เกินไม่เกินค่ะ
ไม่เกินจริง
ขาดอยู่เท่าไหร่
ไม่เกิน
ขาดนิดนึง
เก้าสิบเก้าจุดเก้า
กันขาด ตอนนี้ไม่นับแล้ว
อ๋อ ลือเลยเลยไม่รับเลย
เพราะว่าลืมไปแล้วลืมไปแล้วค่ะ
เออ
เพราะมันเลยไปแล้ว
คงยังยังยังไม่ถึงร้อยอะค่ะแต่ว่าก็เยอะแบบ
อ๋อ
ค่อยๆแต่งไปจนตอนเนี้ยมันเริ่มบานปลายแล้ว
เออมันมันถึงจุดไหนถึงแบบว่า ลืมเรื่องงบไปเลยดีกว่า
ลืมไปเลยอะค่ะไม่งั้นเราก็จะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
มันก็มีมันก็จริงอ่ะคือของที่มันใช้ดีมันก็อาจจะราคา
ถูก
แพงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่ามันได้ใช้แบบมันทนมันอยู่ได้ยาวกว่าจริงๆอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็เลยต้องแบบโอเคต้องต้องจ่าย
เราไป เราไป invest กับอะไรเยอะที่สุดในบ้านตอนนี้
invest กับอะไรเยอะเหรอคะ น่าจะเป็นที่ที่เราอยู่เป็นประจำ อย่างล่าสุดที่ทำห้อง เขาเรียกว่าครัวฝรั่งเนาะแล้วก็เป็น
อ่า
dining room ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำโซนนั้นใหม่เพราะว่าเราคือตั้งแต่ย้ายเข้าไปคือเราอยู่แต่ตรงนั้น
อ๋อ
ห้องอื่นคือไม่อยู่เลย
อยู่แต่อยู่แต่ห้องครัว
<laughs> อยู่แต่ห้องครัวใช่
อยู่แต่ห้องครัว
รู้เลยว่าแบบเป็นคนกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว เออ
กินทั้งวัน
เออเลิศ
แล้วมีอะไรที่แบบเราต้องตัดใจว่าแบบราคาแพงแต่แบบอ้าวโอเคซื้อก็ได้อ่ะมีไหม
เออ ราคาแพงแต่ซื้อก็ได้เหรอ
อ่ะอย่างหินอ่อนเงี้ยต้อง
ทุกอย่าง
อยาก อาจจะ โต๊ะกินข้าวเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราใช้นั่ง เราก็ต้องใช้นั่งแบบยาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ จะเป็นมันต้องหินอ่อนทั้งบ้าน
หินอ่อนก็หนักอยู่ แต่ว่าพอไปใช้หินอ่อนที่มันแบบ
<laughs>
ไม่จริงมันก็ feel ไม่ได้
มันไม่ได้ feel
ไม่ได้ feel
มันขัดใจคิมเบอร์รี่
คือคิมเนี่ยแหละเรื่องมาก
<laughs>
<laughs> คือผิดที่คิมเองเนี่ยแหละ
เออ
ระหว่างหมากกับคิมมีคนแบบช่วยห้ามกันไหมใครเป็นแบบฝ่ายที่แบบช่วยห้ามว่าพอก่อน
พี่หมาก
คิม
อ่า
พี่หมากจะเป็นคนที่ เอ้ย เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละพอแล้ว
เออ
เดี๋ยวก็อยู่ได้อะไรเงี้ย
แล้วมันแค่นี้แหละจริงหรือเปล่า
ไม่อะค่ะ
เออ
คือพี่หมากจะเป็นคนที่ซื้อของซ้ำ เพราะว่าพังไง <laughs> เขาจะซื้อของถูกก่อนอะไรเงี้ยแต่ของคิมก็จะเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
เออลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำทำให้มันแบบแพงๆไปเลย แต่ว่าบางอย่างก็ ก็ต้องให้เขาช่วยมาแบบ ตบตีไม่ให้มัน
อ่า
มากไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเกินงบเกินไป
ก็เกินแล้วแหละ
เขาบอกว่าเขา
ก็เกินแล้วจริง
ใช่
แต่เขาก็บอกเขาตามใจคุณภรรยาทุกอย่างเลยนะคะ
เอาเป็นว่าเขาไว้ใจเราดีกว่า
ๆเออ
เขาไว้ใจว่าเราแบบว่า เอออาจจะรู้เรื่องวัสดุอะไรเงี้ยมากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่เคยขัดเลยเหรอ
ก็ขัดอยู่
ขัดอยู่แล้วรอดไหม
ขัดอยู่ นะ <laughs> ก็อยากได้ก็ก็ได้
ไม่รอด เพราะคำตอบเรามีอยู่ในใจแล้วเอ
ถูก
แล้วเวลาเขาจะซื้ออะไรเราเขาต้องแบบทำเรื่องขออนุมัติจากเราไหมก่อนไหม
อ
ถ้าเป็นเรื่องขอละค่ะแต่
อ่า
ขอเราก่อน
ใช่ใช่ก็ตอนนี้มัน มันไม่ใช่แฟนกันแล้วเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเงินใครเงินมัน
เออเออเออ เออ
แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องแบบเหมือนเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นค่ะ
เออ
แล้วก็ แต่ว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวอย่างรถส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เปลี่ยนยางรถมา เปลี่ยนแม็กมาไงก็ไม่ได้บอกเรานะ
เออ เออเออ
อยู่ๆมาวู้แม็กใหญ่มากแบบว่าไปเปลี่ยนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้เครื่องหรือยังไง
แล้วทำไมไม่บอก <laughs> แต่เขาก็บอกว่าโอ๊ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยนมาใหญ่ขนาดนี้แน่
อ๋อ
แต่เขาบอกราคาจริงเราหรือเปล่า
เล่น
ไม่คือไม่ได้ถามเลย
ไม่รู้ เออแต่เขาก็ดูเป็นแบบว่า ให้เราเป็นแบบผู้กุมอำนาจผู้กุมมันกระเป๋าเงินในมือเขาไง
ดีแล้วค่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ใช่
คืออันดับหนึ่งก็คือคิมเบอร์รี่
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็คือต่างคนต่างยังดูแลแบบเงินของตัวเองอยู่นะคะแบบไม่ได้ไม่ได้เอามาดูของเขาแต่ว่าก็จะแบบช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้
เอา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  เออ เออแต่มันก็คงต้องมีแบบ ที่ต้องดูแลร่วมกันถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาก็เคยพูดมาบอกว่าจริงแล้วที่แบบว่าแค่แบบเหมือนให้ให้กลัวเมียกลัวภรรยาเกรงใจแล้วจะเจริญเราเห็นด้วยกับคำนี้ไหมคิม
คิมดูแล
เห็นด้วย
เออสัมสัมผัสได้ถึงความเจริญของชีวิตเขาหรือยังเขาน่าจะกลัวเขาน่าจะกลัวเมียสุดๆเลยนะเออเออ
เออใช่ลืมคิดเลยเขาเจริญป่ะพี่
เออเขาเจริญเขาเจริญ
เขาเจริญใช่ไหม คือเคยเคยมีเหตุการณ์ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถที่จะแบบ
เออเออเออ
เหมือนทดสอบได้เองอะว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเขาอย่างนี้เขาก็ไม่เอาเขาดื้อทำอีกอย่างหนึ่ง
เออ ปรากฏว่า
เขาก็แบบเออน่าจะเชื่อคิมอะไรอย่างเงี้
อ่า
เรียกว่าผ่านการทำสถิติมาแล้วว่ามันจริง
ย ใช่
มันจริงเชื่อเมียแล้วเจริญจริง
เออมันจริง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกเออเราก็บ้าๆบอๆของเรา
เออ เออ
บางทีเราก็เลือกผิดเลือกถูกเหมือนกัน
อย่างเรื่องมูเขาก็เชื่อเราไหมเรื่องมู
ตอนตอนนี้เชื่อตอนนี้เชื่อค่ะ
เออ เราไปฉีดยาเขายังไงเขาถึงแบบเออมามูกับเราเต็มที่ขนาดนั้น
ก็มีตอนนั้นให้ไปปรับฮวงจุ้ยแล้วเขาเจอเหตุการณ์ของเขาเอง
เออ เจอเอง
ใช่เจอเองว่าปรับฮวงจุ้ยแล้วแบบ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เยอะไหม
เลิศ เยอะ
เออ
เยอะเขาก็เลยแบบ
ได้ ได้ค่าหินอ่อนยัง ได้ค่าหินอ่อนมึง
อันนี้เรื่องเรื่องนานแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็เลยเชื่อเลยหลังจากนี้ก็คือแบบไปดูเมื่อไหร่บอกด้วยนะแบบไปด้วย
โอ้ติดใจแล้ว
ใช่ค่ะ
เออเลิศจริงของแท้นะ
แล้วยังต้องมูอะไรเพิ่มอีกไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าบ้านก็แบบทำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
หมายถึงว่าแบบ
ถูกต้องตามหลัก
ดูมาหมดแล้ว
ต้องตามหลัก
ทำฮวงจุ้ย
เออ
เอ่อวางฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเข้าออกทำบุญบ้านอะไรแบบเสร็จแล้วค่ะ
ห้องนอนลูกต้องแบบเป็นพิเศษไหมคะฮวงจุ้ย
ดูไว้แล้วค่ะ
เออพร้อมแล้ว
มันต้องมีอะไรเหรอ
จริงๆแค่ทิศค่ะแค่ทิศที่เขาจะแบบ เหมือน เรียนรู้พัฒนาได้ดีกว่าถ้าอยู่ทิศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพร้อมสำหรับเบบีแล้ว
ห้องพร้อม
ยัง
อ้าว
แล้ว
ยังยัง
ห้องอ่ะห้องพร้อมแล้ว
เพราะทิศ
พร้อมแล้ว
ก็พร้อมแล้ว
ทิศพร้อมแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำเป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปไปก่อน
เอ อ อ่า
อ่า
แต่ล่าสุดคนก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วหนึ่ง
ก็ คนก็นึกว่าเรา
และ ที่คนเข้าใจผิด
เบบีเรามาแล้วไง
เออ
เออไม่ค่ะ
แต่ดันเป็นหลาน
หลานใช่ลูกเพื่อน
เออ ใช
เออ่
ค่ะ
แต่หลายคนก็เข้าใจผิดว่าไปแสดงความยินดีด้วย
คนถามเยอะ
อีกแล้วเหรอ
มา congrats มา congrats เต็มเลย
ก็ก่อนหน้านั้นก็ยอมรับว่าอ้วนค่ะ <laughs> อันนี้ก็พยายามเอาลงจากที่ไปฝากไข่แล้วมันแบบ
เออ เออเออเออ
เออหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดตรงนั้น
อันนั้น แต่อันนั้นเข้าใจไงว่าเออมันแบบมีเอฟเฟกต์เพราะเราไปทำทำเพื่ออนาคตเออ
ใช่ แล้วก็ยาวเลยนะคนเข้าใจผิดยาวเลยนะ
เออแต่ว่าก็หลายคนก็เอาใจช่วยเรา
ค่ะแต่ไม่ได้ท้องค่ะยังไม่ท้องเร็วๆนี้
เออ
จริงๆมันกดดันไหมคิมเหมือนคนแบบจับตามองกันตลอดเลยเนาะ
ก็กดดันนะพี่แบบไปไหนก็มีแต่คนแบบยินดีด้วยนะคะอย่างเงี้ยแบบคืออ่านข่าวแบบไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอ่ะเห็นแค่ภาพข่าวก็แบบยินดีด้วยนะคือแบบยินดีเรื่องอะไรแต่งงานเหรอ
ถามไทย เออ เออเออ
นานแล้วนะ
เออ
บอกไม่ก็ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
พอดี เออ
บอกไม่ใช่
รอก่อน
ไม่ใช่รอก่อนให้ให้ทุกคนแบบ
เออ เออ
มีไปก่อนแล้วก็เราก็ขอเที่ยวก่อนขอทำงานแล้วก็เที่ยวอยู่กันแบบสามีภรรยากันก่อน
อ่ะ
ก็ยืนยันว่าอีกสักสองปีใช่ไหมที่วางไว้
แล้วตอนนี้
สองสามสี่ห้าหกไม่รู้เหมือนกันนะคะรอรอดูไปก่อน
เออ แล้วมันหวานแค่ไหนชีวิตแต่งงานอ่ะบอกคนที่ไม่มีคู่หน่อยสิ
ดี
เออ
ดีตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มเพื่อนก็เปลี่ยนไปคือกลายเป็นว่า
เออ
กลุ่มเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่แต่งงานแล้วจะแบบไปกินข้าวกับคนเป็นคู่คู่
อ่า เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็สนุกดีแล้วก็
เออ
happy มาก
เริ่มพูดจาภาษาแบบว่าเออคนที่จะมีครอบครัวกันแล้วงี้เนาะ
ใช่แบบแบบ บ่นสามีอะไรอย่างเงี้ยพวกผู้หญิงก็จะบ่นสามี
เออ <laughs> topic ประจำกลุ่มงี้เหรอ
<laughs> ต้องมี
ต้องมีเนาะต้องได้บ่นสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ต้องมีบ่น
เออ
นิดนึง
โอเคนะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เออเออเออ อ่ะเออ